สีผึ้งเสน่ห์ยาแฝดมหาละลวยแรงถึงใจ หลวงพ่อกอย วัดเขาดินใต้ประกอบด้วยมวลสาร1ผงมหาเสน่ห์108 เป็นผงที่มีอิทธิฤทธิ์ทำให้รักใคร่บังเกิดเมตตามหานิยมใครเขาเห็นหน้าก็รัก จากไปก็อาลัย2ผงพญาเทครัว เป็นผงแรงสุดยอดของมหาเสน่ห์3ผงมหาเสน่ห์ยาแฝดมีเสน่ห์ทำให้เกิดเป็นที่รักแก่ผู้พบเห็นโบราณใช้ผงนี้ผสมเข้าไปในสีผึ้ง4ผงกามเทพ ดีในเรื่องเข้าหาคน การเข้าหาบริวารเข้าหาเจ้านาย มีแต่ผู้นิยมชมชอบมีโชคมีลาภลูกค้าเนืองแน่นไม่ขาดสาย5ผงกาฝากรักซ้อน มีอิทธิฤทธิ์ทางเจรจาสิ่งใดก็น่าเชื่อถือเข้ามาอุดหนุนแล้วก็อยากวกเวียนมาอีกทั้งหมด เป็นไปด้วยแรงเมตตาจากอานิสงส์ผงกาฝากซ้อน วิธีใช้สีผึ้งเสน่ห์ยาแฝดมหาละลวยแรงถึงใจหลวงพ่อกอย ใช้ก่อนออกจากบ้านนำสีผึ้งมาอธิษฐานสิ่งปรารถนาแล้วนำมาแตะแต้มที่คิ้วหรือหน้าผากจะบังเกิดเสน่ห์นะจังงังต่อเพศตรงข้ามมีสง่าราศีสง่างามกว่าผู้อื่นและแก่ผู้พบเห็น เรื่องโชคลาภเจรจาค้าขาย ติดต่อการงานราบรื่น